สวัสดีครับพบกับ หมึกน้อยพาเที่ยวนะครับตอนนี้มาจอดรถ ดูกวางคาริบูนะครับกวางหิมะ กำลังใช้เท้าตะกุย หิมะ กินหญ้านะครับที่ ปกคลุมไปด้วยหิมะทั้งหลายนะครับตั้งแต่ summer แล้วก็มา winter หิมะตกปกคลุมหญ้าไว้นะครับกวางหิมะหรือคาริบู ก็ พาฝูงมานะครับมาแทะเล็ม ก่อนที่แทะเล็มก็ใช้เท้านะครับ ตะกุย snow ออกแล้วก็ กินหญ้านะครับไม่ทราบว่า ก็คงจะอร่อยของเขาแล้วครับเพราะว่าไม่มีทางเลือก ก็มีหลายนะครับมีกวางคาริบู หลายตัวนะครับตอนนี้มีประมาณสัก100 กว่าตัวได้มั้งครับแต่ว่าที่อยู่ใกล้เรานี้ก็ สัก 20-30 ตัวนะครับเพราะว่า ถูกล่าไปบ้างนะครับปีที่แล้วมาได้ 300-400 ตัวปีนี้มาได้แค่สัก100 ตัวได้มั้งครับถ้าอยู่ไกลรวมทั้งไกลๆตัวเล็กๆอยู่เนี่ยนะครับ นี่ถ่ายใกล้ ยากครับเพราะว่าเขารู้ว่าถ้ามาเข้าใกล้แล้วเขาจะถูกล่าหรือว่าเขาอาจจะหวาดระแวง เพราะตามกฎหมายถ้ามาอยู่ในทาวนะครับเขาก็จะ ยกเว้น บาย รอนะครับไม่ถูกล่านะครับ ถ้าใครล่าก็ถือว่าผิดกฎหมาย จะถูกดำเนินคดีได้นะครับ ครับก็ ภาพที่เห็นนี่ก็3ตัวนะครับ กำลังใช้เท้า กระแทกนะครับ แล้วก็คุ้ยเขี่ย ตะกุยคุ้ยเขี่ยหิมะ ออกแล้วก็ แทะเล็มหญ้าที่อยู่ใต้หิมะ ถูกหิมะปกคลุมมาประมาณสักครึ่งปีแล้วมั้งครับ 5-6 เดือนตั้งแต่ winter นะครับ จนถึงบัดนี้ก็ 6-7 เดือนแล้วนะครับ แล้วก็บรรดาฝูงกวางนี้ก็เพิ่งจะมาได้ประมาณสักเดือนกว่าๆได้แหละครับ จริงๆแล้วกวางพวกนี้ Caribou นะครับอยู่นอกเมืองครับไกลไปทางพูนครับ ไม่ค่อยได้เห็นแต่ก็จะเห็นก็ต่อเมื่อมีผู้คนออกไปล่าแล้วก็ ลาก กวางคาริบูที่ถูกมา แล่เนื้อมาลอกหนังลากเนื้อบางทีเพื่อนบ้านไปล่ามาได้ก็ ให้เนื้อบ้างให้ ชิ้นส่วนของกวาง คาริบูนะครับ อันนี้ก็ ยังอยู่ใกล้เมืองอยู่นะครับอยู่ใกล้บ้านเรือนผู้คนอยู่ อย่างที่ว่านะครับใกล้บ้านเรือนแล้วก็ ไม่ล่านะครับล่าแล้วผิดกฎหมาย กับกวางนี้ก็ แข็งแรงมากครับ ตามที่อ่านมาก็บอกว่า เดินเท้ามาจาก ที่ไกลๆเป็นพันๆกิโลได้นะครับ แล้วก็ทน หนาวมากครับบนหิมะ นะครับ ท้องทุ่งหิมะหนาวตอนนี้ติดลบที่ 32-33 องศาฟาเรนไฮต์นะครับ พอกินหญ้า อาจจะประจวบกับทั้งอิ่มทั้งเหนื่อยนะครับ ก็จะมีบางตัวนอน บนหิมะนี่แหละครับหนาวมากครับ เราแค่จะลงไปถ่ายภาพสักนิดหนึ่ง แม้แต่สมาร์ทโฟนเนี่ยเจอความเย็นเนี่ยก็ไม่ทำงานนะครับ stop เลยครับต้องมาอุ่น นะครับนั่นกวางสองตัวตัวนั้นก็ มีเขาข้างเดียวครับสงสัยจะ attack หรือว่าชนกันกับตัวอื่น เขาบอกว่ากวางนี้นะครับ มีเขาทั้งเพศผู้และเพศเมียนะครับ ก็ยังไม่ ทราบว่ามีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรครับ แต่ดูแล้วกวางแต่ละตัวอ้วนพลีนะครับ ไม่ผอมนะครับ ก็ดูแล้วก็ เห็นสัตว์ธรรมชาติอย่างแท้จริงนะครับถึงจะมาอยู่ในเมือง เป็นบางครั้งบางคราวอยู่ใกล้ผู้คนเป็นบางครั้งบางคราวก็ ถือว่าเป็นอิสระนะครับกวางเป็นอิสระ แต่ก็ต้องผจญกับภัยจากมนุษย์เองที่จะล่า ครับถ้าออกนอกเมืองไป อันนี้ก็พอดีผ่านมาทาง ถนนที่ไกลหมู่บ้านนิดหนึ่งก็ เห็นมี10 กว่าตัวนะครับ ยืน คุ้ยเขี่ย หิมะ เห็นเขาเห็นแสงไฟแล้วครับแสงไฟรถเขาก็ชะเง้อมองนิดนึงแล้วก็ อาจจะเห็นว่าไม่เป็นอันตรายก็เลยคุ้ยเขี่ย หิมะออกแล้วกินหญ้าต่อไปนะครับ ครับใกล้เข้ามาอีกนิดหนึ่งตอนนี้ อยู่บนถนนพอดีเห็นกวางฝูงนี้ นะครับมารวมตัวกันอาจจะ มาแย่งผู้สาวกันครับ แย่ง ตัวเมียกันนะครับ เห็นชนกันก็มีวิ่งหนีกันก็มี นั่นรั้วนะครับรั้วที่เป็นสัญลักษณ์ของการห้าม ล้ำเขตของพวกนักขับ snow machine นะครับ คือ มีเด็กหนุ่มบ้างอะไรบ้างชอบขับรถ four wheeler snow machine เล่นก็เลยต้องป้องกันไว้ครับทำรั้วป้องกัน เป็นสัญลักษณ์บอกเขตว่า ห้ามผ่านทางนี้อันตรายครับ อันนี้กวางนี่ก็อยู่ใกล้ โรงพยาบาลนะครับ ทุกปีส่วนมากก็จะมาอยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ พร้อมกับ เป็นแสงดวงอาทิตย์ ยามสายๆนะครับ ครับมองภาพไกลก็เห็น หลายตัวนะครับ บางทีก็เห็นเขาวิ่งตื่นอกตื่นตระหนกตกใจ อาจจะได้ยินเสียงรถหรือเห็นอะไรเคลื่อนไวๆเพราะว่าส่วนมากคนที่ออกล่าส่วนมากจะใช้ Snow Machine นะครับคือรถวิ่ง เหมือนกับตีนตะขาบนะครับแต่ว่า วิ่งไวมากครับวิ่งบน snow นะครับ ไม่มีการติดลมนะครับ พร้อมกับปืนยาวนะครับ ก็วิ่งไปล่ากัน นอกเมืองนะครับห่างจากนี้ไปประมาณสัก 6-7 กิโลก็สามารถล่าได้ แล้วก็ลากกลับมาแล่มาเฉือนกันที่ ในหมู่บ้านแบ่งสรรปันส่วนไม่มีการขายนะครับบางคนก็เก็บ หนังเก็บ ขนไว้นะครับอาจจะเอาไว้ประดับประดาบ้านหรือว่า เอาไปแปรรูปเป็นเสื้อผ้านะครับ อันนี้ก็ มีอยู่เยอะอยู่ครับ ปีที่แล้วก็จะมีประมาณสัก500 6 400 300 ตัวปีนี้น่าจะน้อยกว่านั้นลดน้อยลง ครับพื้นที่นี้นะครับ ถ้าเป็น summer ก็จะเป็นหนองน้ำเป็น lake นะครับ เต็มไปด้วยน้ำแต่ช่วงนี้เป็นหน้า winter หนาวจัดครับ น้ำก็กลายเป็น น้ำแข็งไปหมดแล้วครับเป็น freeze เดินได้รถขับได้นะครับ กวางก็มาแทะ เล็ม อาจจะแทะเล็มอะไรไปด้วยก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าใต้พื้นนี่ ไม่มีหญ้าครับ หรือว่าจะเป็นขอบๆนะครับอาจจะเป็นขอบ หนองน้ำนะครับ ถ้า summer นี่เป็นหนองน้ำใสเลยละครับเนี่ย ที่เป็นน้ำที่ละลายจากหิมะนะครับ ครับ บางตัวบางส่วนก็กินอิ่มแล้วนะครับ ก็จะนอนพักนะครับ บางตัวนี่บางวันเห็นนอนอยู่ตัวเดียวนะฝูงไปไหนหมดแล้วก็มี อาจจะเพลียหรือเหนื่อยหรือหนาว ครับบางทีเช้ามาก็เห็นอยู่ตัวเดียวนะครับเนี่ย ตัวนี้ วันรุ่งขึ้นเห็นมีอยู่ตัวเดียวครับ แต่ว่าฝูงไปไกลแล้วแต่เขาก็หากันเจอนะครับ เป็นปกติครับเราจะเห็นทั้งกวางกินหญ้าและกวางนอน นะครับไม่ได้กินอิ่มแล้วนะครับเนี่ย นอนเรียงรายกัน เป็นกวางที่ในท้องทุ่งหิมะนะครับ อันนั้นไม่ใช่รั้วบ้านไม่ใช่รั้วที่กักขังนะครับเป็นรั้วที่เป็นสัญลักษณ์บอกว่า ห้ามผ่านทางนี้เดี๋ยวหิมะ สูงมีระดับสูงก็อาจจะเป็นอันตรายสำหรับผู้คนนะครับ ก็เป็นบรรยากาศ ที่ดูแล้ว เป็นธรรมชาติจริงๆนะครับ บางตัวก็มีเขาข้างเดียวครับอาจจะ วิ่งชนกันแล้วก็หักไปนะครับ ครับมาถึงภาพนี้ครับเป็นภาพ ตอนแรกๆเนี่ยครับจริงๆแล้วมารอดูดวงอาทิตย์ขึ้นนะครับเป็นวันแรก ที่ทางกรมอุตุที่นี่ประกาศว่า จะมีดวงอาทิตย์ขึ้นเป็นวันแรกนะครับวันที่ 23 มกราคมที่ผ่านมา แต่มารอแล้วไม่มีครับ ถัดไปอีก 3 วันวันที่ 26 นะครับดวงอาทิตย์ถึงจะขึ้น ก็เลย ถ่ายภาพกวางไว้นะครับ Caribou แต่พอไปเช็คดูภาพทีหลังนะครับ ก็จะเห็น นะครับ อันนี้น่าจะลูกน้อยนะครับพ่อแม่ อาจจะป้องกันนี่ครับเห็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ ปรากฏว่าเป็น สุนัขจิ้งจอกนะครับสีขาว white fox นะครับ วิ่งวนรอบๆลูกน้อยนะครับ baby ของกวางคาริบูนะครับ ตัวเล็กนิดเดียวนะครับสุนัขจิ้งจอก สีขาวล้วนนะครับหางยาวก็จะวิ่งรอบๆถ้า พ่อแม่ลูก พ่อแม่ของกวางคาริบูตัวน้อยไม่ระวังก็อาจจะถูกสุนัขจิ้งจอก กัดกินได้นะครับ ก็คงจะกัด ขย้ำให้ตายก่อนแล้วครับจนพ่อแม่ ไปไหนแล้วก็กลับมากินคงจะงั้นครับลำพังลากตัวเดียวก็ไม่น่าจะไหว นะครับ อันตรายจากมนุษย์ รอบข้างแล้วก็ยังจะถูกสุนัข จิ้งจอกสีขาวนะครับ วนเวียนอยู่ไปมานะครับ ตอนแรกไม่เห็นแล้วครับแต่มาเช็คภาพดูทีเห็นพอดี ในช่วงที่เขาวิ่งผ่านหน้ารถนะเขาเห็นชัดครับแต่ถ่ายไว้ไม่ทันนะครับ อันนี้ก็ ในดงหิมะเลยนะครับ ดงหิมะที่นี่ก็มีทั้งหมาป่านะครับ ตัวใหญ่สี กาแฟสีเกรย์นะครับ แต่ช่วงนั้นก็ เมฆหมอกเยอะหมอกควันเยอะก็เลยถ่ายภาพไว้ไม่ได้แต่รู้ว่ามีครับ อันนี้ก็กวางก็เข้ามาใกล้หมู่บ้านนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็คงจะไม่เป็นอันตรายเขาถึง หากินได้ตามสบายเลยนะครับนะ กวางพวกนี้ก็จะอยู่จนถึงต้นเดือนต้น summer นะครับ ประมาณเดือนพฤษภามิถุนาก็ จะอพยพกลับนะครับ ครับก็ มีสัตว์ธรรมชาติแล้วก็มีมนุษย์เราล่าครับเอาธรรมชาติมาเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกนี่ก็จะเป็นหนังนะครับ หนังพร้อมทั้งขนที่ไปล่ามาแล้วก็แล่แล้วแล้วก็ตากไว้อย่างนี้นะครับ ผึ่งความเย็นไว้อย่างนี้นะครับไม่มีแดด ก็ไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นเขากวางครับประดับไว้ตั้งไว้บน คอนเทนเนอร์บ้างบนหลังคาบ้านบ้างนะครับ ครับอย่าลืมติดตามนะครับเดี๋ยวมีคลิปต่อๆไปก็จะเอามาให้ดูให้ชมนะครับ พบกับดวงอาทิตย์สวยๆครับวันนี้สวัสดีครับ โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ